เพราะฉะนั้นเวลาภาวนานะถ้าเราอยากให้จิตเราประภัสสรแล้วก็ จิตหลงไปทำกรรมฐานอันหนึ่งจิตหลงไปรู้ทัน จิตถลำลงไปเพ่งรู้ทันบางคนพอรู้ปุ๊บหายปั๊บถ้าไม่หายก็ดูสามกระบวนการนี้แหละ นะจากตัวทุกข์นะตัววิบาก ตัวกิเลสตัวกรรมคืออยากปฏิบัติอยากปฏิบัติก็ผิดแล้ว ตอนหลวงพ่อ ยังไม่ได้บวชนะประมาณ ปี27มั้ง หลวงพ่อไปภาวนาที่วัดสาขาของหลวงปู่ดูลตอนนั้นลูกศิษย์เก่งๆของท่านยังมีอยู่หลายองค์นะ ตอนนี้ลูกศิษย์ที่ดีๆของท่าน มรณภาพไปหมดแล้วล่ะ นะ หลวงพ่อ ตอนเช้านะกินข้าวเสร็จแล้วหลวงพ่อก็เห็นที่วัดนะ มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นกระท้อนก็ไม่ใหญ่มากนะ ทั้งวันเป็นท้องนา กลางวันเนี่ยท้องนาเมืองสุรินทร์หน้าร้อนนี่ร้อนจัดนะ เห็นต้นกระท้อนเนี่ยนึกในใจวันนี้จะภาวนาอยู่ที่ต้นไม้นี้แหละมันมีแคร่ไม้ไผ่อยู่อัน จะนั่งบ้างเดินจงกรมรอบๆต้นไม้บ้างอะไรเงี้ย คิดแค่นี้นะ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งตะโกนมาชื่อหลวงพ่อหลุน หลวงพ่อหลุนนี่จิตไวมากเลยเป็นคู่ชกของหลวงพ่อเลยท่านชอบเจอหลวงพ่อนะต้อง มาดวลพลังกัน นะ ห้ามเล่นนะเล่นแล้วเดี๋ยวบ้า ท่านตะโกนมาปราโมทย์ อยากปฏิบัติก็ผิดแล้ว โอ้โหคำนี้นะ สะเทือนเข้าถึงใจเลย อยากปฏิบัติ ก็ลงมือปฏิบัติคือการกระทำกรรมก็เกิดวิบาก นะ เราทำด้วยความโลภ ถ้าเราเริ่มต้นอยากปฏิบัตินี่คือตัวโลภะนะเป็นกิเลส กิเลสเป็นสหชาตปัจจัยของกรรม มีกิเลสปุ๊บต้องมีการกระทำกรรมแล้วกรรมเนี่ยกับกิเลสจะอยู่ด้วยกันตลอดสายเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงมือปฏิบัติโดยมีกิเลสนำหน้าไปนะ ระหว่างปฏิบัติเนี่ยถ้ารู้ไม่ทันนะ กิเลสยังครอบอยู่สติไม่เกิด เนี่ยจุดที่ยากที่สุดก็คือ หาจิตให้กลับมาเป็นจิตที่ประภัสสร รู้ทันสิ่งที่ปลอมปน สิ่งที่ปลอมปนนะส่วนใหญ่ของพวกเราก็คือพวกกิเลสนั่นแหละ แล้วตัวพ่อตัวแม่ของกิเลสก็คือตัวโมหะตัวหลง นะงั้นทำกรรมฐานแล้วรู้ทันตัวหลงเรื่อยๆนะ ต่อไปตัวหลงมาหลอกเราไม่ได้ เมื่อไม่หลงราคะก็จะไม่เกิดด้วยเมื่อไม่หลงโทสะก็จะไม่เกิดด้วย เวลาเรามีราคะเวลาเรามีโทสะนะต้องหลงด้วยนะ โทสะไอโมหะเนี่ย เป็นปรมาจารย์กิเลสเลยมันเกิดร่วมกับกิเลสทุกตัวเลยนะถ้าเราไม่หลงตัวเดียว กิเลสตัวอื่นเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราฝึกนะหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ เราไม่ได้ฝึกละกิเลสนะจำไว้นะ เราไม่ได้ฝึกละกิเลสตัณหา ไอ้ตัณหาเนี่ยต้องละเราไม่ได้ฝึกละกิเลสไม่ได้ละราคะไม่ได้ละนันทินันทิคือความเผลอเพลินไม่ได้ละนะ แต่มันจะสิ้นไปเพราะเราเจริญสติปัฏฐานนะบางคนไปสอนให้ละนันทิมันละได้ไงวะ มันละไม่ได้ นะ กิเลสนะมันอยู่ในกลุ่มของสังขารขันธ์ยกเว้นตัวตัณหาตัวเดียว สังขารขันธ์มันอยู่ในกองทุกข์ทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละ เนี่ยมั่วไปหมดเลยนะเราสอนกันเยอะแยะเลย สอนแล้วยิ่งสอนยิ่งเพี้ยนนะ เพราะฉะนั้นเรา ทำกรรมฐานพอ จิตหลงเรารู้จิตไปเพ่งเรารู้นะถ้าต่อไปชำนาญพอรู้ปุ๊บนะหมดความจงใจเพ่ง จิตก็ตั้งมั่นขึ้นมาเลย ตรงที่จิตมันตั้งมั่นนี่แหละจิตมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตัวนี้คือจิตประภัสสร หลวงตามหาบัวพูดดีนะ บอกว่าจิตประภัสสรนั่นแหละคือจิตอวิชชา นะ ตัวดีตัวพิเศษที่เราสร้างมาด้วยความยากเย็นนะตัวจิตประภัสสรนะ คือตัวจิตอวิชชา เพราะอะไรมันสว่างมันสงบแต่มันโง่ มันยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจเพราะงั้นมันยังปรุงกิเลสได้อีกไม่เลิกหรอกนะเพราะฉะนั้นตัวหลวงปู่ดูลนะท่านบอกว่าเมื่อพบผู้รู้ต้องทำลายผู้รู้อีกทีหนึ่ง พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิต จิตตัวนี้คือจิตอวิชชานะพบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เนี่ยครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะที่หลวงพ่อเรียนมาด้วยนะท่านสอนมาถึงตรงนี้นะ แต่ท่านอาจจะไม่ได้สอนทั่วๆไปแต่หลวงพ่อไปเรียนด้วยท่านสอนตรงนี้ นี่คำสอนอันนี้มันกล่อนไปเดี๋ยวนี้มันเหลือแต่พุทโธพุทโธอะไรเงี้ยทำจิตให้สงบนะมุ่งไปที่สงบ นะไม่ได้มุ่งที่จะพัฒนาจิตให้เป็นผู้รู้แล้วก็วางผู้รู้ลงไปด้วยปัญญายิ่ง นะแต่หลวงพ่อเอามาบอกพวกเราไว้นะเพราะว่าไม่งั้นวิชานี้มันจะหายไป เหมือนครูบาอาจารย์ นาฏศิลป์ดนตรีอะไรเงี้ย นะเก่งๆนะมีวิชาเล่นดนตรีเก่งนะหวงวิชาไม่ต่อให้ลูกศิษย์นะ จะต่อลูกศิษย์เนี่ยโอ้ยยึกยักยึกยักนาน สุดท้ายตายไปนะวิชาที่ดีก็กร่อนไปเรื่อยๆ นะสุดท้ายเหลืออะไรก็ไม่รู้เหลือแต่เปลือก ธรรมะก็เหมือนกันนะครูบาอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยถ้าเราภาวนาไม่ถึงจุดนี้ท่านไม่บอก เราภาวนาถึงจุดที่ควรจะบอกถึงจะบอก นี่หลวงพ่อพาเหล่าพากรนิดนึงนะบางที เอามาบอกหมดเลย เรียกว่า เทย่ามบอกเลยนะ อยู่ที่พวกเรา ยังปฏิบัติไม่ได้ไม่เป็นไรนะจำไว้ก่อน แต่อย่าไปคิดนะให้ภาวนาไปตามลำดับ